แม้กายของท่านพระอาจารย์มั่นจะดับไป แต่แสงธรรมของท่านกลับส่องไกล จากป่าดอยแถวภาคเหนือ สู่ใจของผู้แสวงธรรมทั่วแผ่นดิน ศิษย์ของท่าน หลวงปู่ฟั่น หลวงตามหาบัว หลวงปู่ชา หลวงปู่ขาว และอีกมากมาย ต่างรับเอาแสงแห่งธรรมไปสืบต่อ ให้โลกยังได้เห็นว่า ทางแห่งความพ้นทุกข์มีอยู่จริง วันนี้แม้เวลาจะล่วงเลยกว่าครึ่งศตวรรษ แต่คำของท่านยังดังอยู่ในใจผู้คนว่า จงภาวนาให้เห็นธรรม อย่าหยุดจนใจรู้จริง แสงนั้นไม่เคยมอดดับ เพราะธรรมของท่านคือทางนิรันดร์ ทางที่ผู้มีศรัทธายังเดินอยู่ และจะเดินต่อไปตลอดกาล